คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสาระบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บันทึกเรื่องแปลกวันนี้เสนอตอน หอกลองกินุส หอกลองกินุส หรือหอกศักดิ์สิทธิ์เป็นหอกที่มีมาตั้งแต่สมัยคริสตกาลนู่นเลยครับผม โดยมันมีความพิเศษก็คือเป็นหอกที่ใช้แทงไปยังสีข้างของพระเยซูคริสต์ หลังจากที่ถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขนเพื่อเช็คดูว่าพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์หรือยัง และที่มาของชื่อหอกลองกินุสนี้ก็มาจากชื่อของทหารโรมันที่ใช้หอกนี้แทงพระเยซูนั่นเอง โดยทหารคนนี้มีชื่อแบบเต็มๆว่ากาลิอัส คาสเซียส ลองกินุส ซึ่งเป็นทหารโรมันที่ตาใกล้จะบอดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เมื่อลองกินุสได้แทงหอกเข้าไปยังร่างของพระเยซูแล้ว พระโลหิตของพระองค์ก็ได้กระเด็นเข้าตาที่ใกล้จะบอดของเขา และหลังจากนั้นตาที่ใกล้บอดของเขาก็หายเป็นปกติ ราวกับว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อน สุดท้ายนายทหารคนนี้ก็เลยเกิดศรัทธาต่อศาสนาคริสต์ได้เข้ารีตและกลายเป็นนักบุญลองกินุสในกาลต่อมา และจากการที่ลองกินุสใช้หอกแทงพระเยซูแล้วมีเลือดไหลออกมาทำให้นักประวัติศาสตร์หลายๆคนเชื่อว่าในตอนที่ถูกตรึงกางเขนพระเยซูนั้นยังไม่สิ้นพระชนม์เพราะคนที่ตายไปแล้วเลือดจะไม่ไหล หลายๆคนจึงเชื่อกันว่าเป็นเพราะหอกเล่มนี้แหละที่ทำให้พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์จนทำให้หอกนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหอกสังหารพระเจ้านั่นเองครับ และด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความพิเศษของหอกเล่มนี้ จึงทำให้มันกลายเป็นวัตถุมงคลของศาสนาคริสต์และคริสตศาสนิกชนต่างก็เชื่อกันว่า ถ้าผู้ใดได้ครอบครองหอกเล่มนี้ก็จะมีพลังอำนาจไม่สิ้นสุดแบบว่า infinity กันเลยทีเดียว พระเจ้าคอนสแตนตินมหาราชผู้เปลี่ยนศาสนาคริสต์ให้กลายเป็นศาสนาประจำชาติโรมันก็เชื่อว่าได้รับพลังจากหอกเล่มนี้แหละครับ และหลังจากนั้นหอกลองกินุสก็กลายเป็นสมบัติของจักรพรรดิโรมัน จวบจนกระทั่งอาณาจักรล่มสลายกันเลยทีเดียว ในกาลต่อมาหอกเล่มนี้ก็ตกไปอยู่ในมือของผู้ที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนอาทิเช่น พระเจ้าชาไมมหาราชผู้ก่อตั้งอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าเฮนรี่ที่สาม แต่ว่าหลังจากอาณาจักรโรมันแตกสลายไปแล้วหอกลองกินุสก็ได้หายไปจากสายธารแห่งประวัติศาสตร์ แต่ถ้าว่าท่านผู้นำอีกหลายๆคนก็ยังคงหวังในอำนาจของหอกเล่มนี้กันอยู่ ยกตัวอย่างเช่น นโปเลียนโบนาปาร์ต ผู้ที่ลงทุนตามหาหอกเล่มนี้เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ จนผู้ที่เก็บหอกเล่มนี้เอาไว้ต้องแอบหนีเอาไปซ่อนที่กรุงเวียนนา หรือแม้กระทั่งผู้นำนาซีจอมโหดอย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ ซึ่งเข้ายึดกรุงเวียนนาได้สำเร็จก็ได้นำเอาหอกเล่มนี้กลับเยอรมันไปด้วย และถึงขนาดเอาไปพกติดตัวไว้ในห้องนอนกันเลยทีเดียวเชียวครับท่าน แต่ในที่สุดเมื่อเยอรมันแพ้สงครามหอกลองกินุสก็ถูกย้ายมาเก็บไว้ที่กรุงเวียนนาดังเดิม และปัจจุบันนี้ก็ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ฮอฟบวกให้นักท่องเที่ยวได้รับชมความศักดิ์สิทธิ์ของหอกเล่มนี้กันต่อไปครับผม